โอ้ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Crazy Taxi กันนะครับผม เป็นเกมเก่าๆนะครับผม คิดว่าน่าจะชอบกัน แล้วเกมนี้เป็นเกมที่มันมากเนี่ยครับผม ดูจากก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค ไปกันต่อเถอะ Crazy Taxi
Crazy Taxi! It's party time.
yeah โอเค
Let's have some fun.
let's go เราก็จะไปเล่นของ Arcade กันนะครับผม กด A let's go เล่นกันในโหมด สิบ นาที
You have ten crazy minutes.
โอเคครับผม
Go ahead and pick a car and driver.
เราจะเลือกใครดี yeah อ่า เกมนี้ก็เป็นเกมเก่าๆแล้วนะครับผม แต่ว่าก็แฝงความมันในตัวครับผม เอาเนี่ยแหละ
Axel. All right, let's get it on.
โอเค Alright, let's get it on. Oh yeah.
Hey, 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 it's time to make some crazy money. Are you ready?
โอเคครับผม
Here we go!
We go เกมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากผมก็แค่รับผู้โดยสารส่ง แต่ว่าความมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะขับได้ร็อกขนาดไหนนั่นแหละครับผม
Hop in.
Styling! Go up the hill.
Let's go. อ่าฮะ
Okay, here we go.
And damn it!
ไปตามทางเขาไปส่งที่ bus stop อะไรสักอย่างนะครับผม เราต้องขับให้หวาดเสียว
Let's go!
Yeah, yeah, I got it.
Wow!
เราต้องขับให้หวาดเสียวขึ้นอย่าอ่าฮะแล้วก็ส่งส่งมาในภายในเขตนี้ครับผม
Go straight.
Yeah, yeah.
อ่าฮะโอเค
Wow, you're a great driver.
นี่นี่เขาขับได้ส่งได้เร็วมากนะครับผมเป็น
I told you so.
so speedy หาคนต่อไป มาขึ้นมาเลยน้องสาว อย่าฮ่า
Hey, come here.
Hey, good job. Come
Seaside
on, let's go anyway.
Seaside Market โอเค ตาม ลูกศรไปเลยโอ้เย่ตอนนี้ก็เป็นทางรถไฟนะครับ
Okay, hang on.
Hoo-hoo!
โดดอ่าฮะทำ อะไรดี
Dude, go that way.
Just shut up and let's roll.
Yes sir, let's ย่าฮ่า
Ha!
Oh yeah, oh yeah.
Hoo-hoo! Come on now, pay more attention.
อ่าฮะ Pay more attention พ่อ yeah เราไปตรงนั้นครับผม
Ah! Oh, hey, that was serious speed.
โอเค เบรก speedy คราวนี้เราก็จะไปหาผู้โดยสารคนต่อไป
Nothing I can't handle.
ผู้โดยสารต่อไปมาเลยเฮีย ขึ้นมา
Hey, come here.
ไปไหนวะ Harbor โอเค
Thanks.
let's go
Just drive.
ไปต่อครับผม just drive.
Okay, but don't freak out on me.
Oh yeah, oh yeah ขึ้นมาเลย yeah อ่าฮะเราก็ไปกันแล้วครับผมเฮ้ยใครมาจอดรถแถวนี้เนี่ยอุ้ยอย่า
Yeah.
อ่าฮะเบรกครับผม
Hey, what's your problem?
เบรก yes โอเค let's go
Serious speed.
อ่า ฮะ
Nothing I can't handle.
เราก็ถอยหลังมารับคนข้างหลังนี้ครับผม
Wait up, where you going? You're okay.
อ่าฮะ let's go
Get in.
ไปที่ Tower Record
Just drive.
อยู่ตรงไหนวะ
Okay, hang on.
Let's go, let's go ตรงนี้มี combo ครับผม
Go that way.
โดดโดดตรงนั้นเสร็จมาโดด ตรงนี้ต่อ
Just shut up and let's roll.
เอาเงินไป combo โอ้ yeah เฮ้ยใครแม่งมาจอดรถแถวนี้ ใครมาจอดรถแถวนี้วะเนี่ยโอเคเราจะไม่ขับบนถนนครับผมเราตัดไปเลยโอ้เฮียเฮียเฮียขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ โอ้อุตส่าห์จะพูดไม่คำหยาบแล้วเนี่ย
Go straight. Yeah, yeah, I got it.
ตกใจ ตกใจอ่าฮะเอามาตรงนี้ครับผมเหลือเวลายี่สิบแปดวิยี่สิบแปดวิยี่สิบเจ็ด
Right here.
ขวาไอ้เหี้ย ไอ้ยา แม่งเอ้ย
Yeah, yeah, I got it.
อืม อ่าฮะ สภาพโผล่ที่ร้านรีไวส์โอ้เย่
Right here. Move it, move it.
โอ้ถึงแล้วถึงแล้ว
Roll.
ถึงตรงนี้ก็เบรก โอเค normal
Down on the next one. Thanks.
bye bye
That's about right.
อ่าฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม มึงหยุดดิฟสักทีสิ อ่าฮะ
Hop in. Hey, this is great. Take me to the stadium. Okay, but don't freak out on me.
โอเคเราก็ต้องไปที่ stadium
Make a right. Yeah, yeah, I got it.
แป๊บนึงสิขับเลนสวนนี่ อ่าฮะแล้วเราก็โผล่มาตรงนี้ครับผมเนื่องจากเราไม่อยากอยู่เลนสวนครับเราขึ้นเลนฟุตบาทแทนครับผม โอเค
Move it, move it. Just shut up and let's roll.
โอเคเราก็ต้องขึ้นทางนี้ครับผมลูกศรบอกให้ไปทางนี้เราก็ต้องไปทางนี้ครับผมโอ้ yeah อ่าฮะ
Hey, what's your problem?
Hey, what's your problem? Oh yeah อ่าฮะ
Yeah.
ถึงแล้วครับผม
Hey, what's your problem? Let's go. Yeah, yeah, I got it.
เราขึ้นทาง นี้ครับ ลงมาทะลุอ่าฮะ
Hey, what's your problem?
ดิฟครับดิฟ
You hit it.
อ่าฮะเราก็ต้องลงมาสวยๆครับผม เฮ้ยอย่าขวางสิ
What are you looking at? Hey,
จะไปทันไหมเนี่ย
you hit it.
โอ้โอ โอเคครับผมเกมอ่าฮะเกมเราไม่เน้นสวยครับเน้นมันอย่างเดียว เบรก อ่า ฮะโอเค normal
Hop in again. Thanks.
ถอยหลังครับเข้าเกียร์ถอยแล้วก็
Hey, come here.
มาเลย
Hey, good job.
ไปไปโรงพยาบาลครับผมโอเค ครับผม
Honey, take me to the hospital.
Okay, hang on.
Oh!
โอเคครับผมเราก็ต้องไปทางนี้ไอ้ยาแท็กซี่ ไม่มีแท็กซี่คันไหนสู้ได้อีกแล้ว
Come on now, move it!
Yeah, yeah, I got it.
เย่เย่ I got it โอ้แม่งจะแซงอ่ะจะแซงอ่ะ เราก็ต้องแซงกันแบบนี้ ครับผม
Come on now, move it!
Yeah, yeah, I got it.
แซงแซงอันนี้ครับผมเอ้าอย่าหลบสิ กำลังจะ แซง
Watch it, you dork!
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ต้องมาทางนี้ มาทางนี้แซงแท็กซี่แซงแท็กซี่แท็กซี่โอ้โหแท็กซี่กากว่ะ
What?
เจอกูขับรถอย่างนี้เป็นไงเป็นไงเป็นไงพระโจพระโจพระโจ อ่าฮะ
Yeah! Yo, go straight!
Yeah, yeah, I got it.
Yo, dude!
โอเคครับผมเราก็ต้องมาทางนี้กันต่อโอเค
Yo, dude!
let's go ไปยังไหนกันต่อแล้วเนี่ยลูกศรลูกศรลูกศรจะพากูชน
Dude, go that way!
มาทางนี้ก็ได้ ลบ
Ah! Yo, dude, dude, go that way!
Yeah, yeah.
Yo, dude!
ถึงแล้วโอ้เย่
Damn it! I'll catch you later.
Yo, thanks.
That's about right.
ไปทางไหนกันต่อครับผม ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้นมีผู้โดยสาร ผู้โดยสาร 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 เบรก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 
Hop in.
ขอบเจ้าหัวเจียเดอร์โอเค ตอนนี้เราทำการโดนัทกลับไปอ่าฮะวันนี้
Okay, hang on.
โอ้
Oh, yeah!
ทำไมลูกศรมันชอบพากูชนกำแพงจังวะ ถึงแล้ว แม่เจ้า เร็ว เบรกซิ
It's your lucky day.
เออ โอเค
You're so fast!
Speedy
<laughs> Yes, the best.
เราก็ทำการเก็บไปด้วยจนกว่าจะหมดเวลานะครับผม โอเค ตรงนั้น ตรงนู้นมีผู้โดยสาร ผู้โดยสาร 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 โอ้โอ้โอ้ผู้โดยสารผู้โดยสารอย่าเพิ่ง หนี
Come on, you're in a hurry, right?
หมอวิลเกตโอเค let's go ดิฟดิฟดิฟดิ ฟ
Okay, here we go.
ดิฟกลับไปอ่าฮะ let's go let's go
Yeah, yeah, I got it.
ทางไหนอ่ะ
Yeah! Hey, hey,
โอเค อุ้ยแม่เจ้า โอ้ โห เข้าเข้าที่
Yeah, yeah, I got it.
รถติดเข้าที่รถติด
Watch it, you dumbass!
โอ้ยถึงแล้วอ่าฮะโอเค speedy เลย
I told you so.
รับกันเข้าไป เกมเก่าๆครับ แต่เน้นมันได้ผม เกมนี้มันโคตร
Right here.
จัด ไป
Hey, good job!
Ground area โอเคว้
Drive!
Okay, but don't freak out on me.
า โอเค ไป ถึงเวลา ถึงเวลามาแล้วสั้น
Yeah, yeah, I got it.
อ่าฮะเย้เกมนี้ก็ชอบตรงเพลงมันด้วย มันจริงย่า
Yo, dude!
Hey, what's your problem?
โอเค ถึงแล้ว
Oh! Hey, that was serious speed!
Nothing I can't handle.
Nothing I can't handle. โอเค let's go. เมื่อไหร่มันจะเลิกดิฟวะ โอเคเจอแล้ว
Right here. Hey, come here.
ไปทางไหน
Good job! Hurry, just drive!
Okay, hang on. Hey, hey, you're going the wrong way. Follow the arrow.
โอเค ถึงเวลาไปแล้วตะกี้กำลังปรับทิศทางนิดหน่อย let's go.
Yeah!
โอ้เย่ขวา ไหนต่ออ่ะ
Yes! Go that way!
Yeah, yeah, I...
Yeah yeah I got it.
Wow! Oh, what did you...
สี่สามเฮ้ย slow เลย โหเซ็ง
Got it, got it! Shout out! At least I tried.
เซ็งอ่ะบอดเดี๋ยวพาราไดคือแบบตรงนี้ผมไม่ค่อยรู้ทางก็เป็นปัญหานิดหน่อยครับผม
All down. Right here.
Clock Tower Theater
Yo, thanks.
ไปทางไหนครับผม
Come on, go anyway!
Okay, but don't freak out on me.
โอเคครับผม เชื่อมือกูได้เลยอ่าฮะถึงแล้วมันจะใกล้เลย ขนาดนี้
Dude, go that way!
Yeah, yeah, I know.
Ow!
อ่าโอเค
Hey, that was serious speed!
โอ้ speedy จริงๆ โอ้น้องสาวไปเจอกัน
I told you so.
ไปไหนดีอ๋อตรงนั้นมีผู้โดยสารผู้โดยสาร เชื่อครับผู้โดยสารที่มาทางนี้แม่งต้องไปทางนี้
Hey, what's your problem?
อ่าฮะ มอง engage let's go
You're okay. Get in.
Watch it, fool. Come on, let's move.
เออ let's move oh yeah
Okay, but don't freak out on me.
อ่าฮะดิฟ ไปทางไหนอะ
Move it, move it.
ขวา
Yeah, yeah, I got it.
yeah yeah I got it oh yeah oh fuck
Wow. Go that way.
Yeah, yeah.
Ha ha ha.
ฮ่าฮ่าฮ่า
Where are you looking at?
เบรก
That was serious speed.
speedy
I told you so.
อ่าฮะต่อไปเราก็เหลือเวลาอีกสองร้อยห้าสิบวิอ่าฮะถึงเวลาแล้ว Top Tower Theater
Hop in. You're cool. Just go. Okay, but don't freak out on me.
โอเคตอนนี้ถึงเวลาไปแล้ว อ่าฮะ
Yeah!
โอ้ yeah
Move it, move it!
เออรู้ รู้รู้ไป
Yeah, yeah, I got it.
อยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่าฮะ มันโคตร เออ let's go go this
Go that way.
Yeah, yeah, I got it.
way โอ เคเบรกเอ้ย
It's your lucky day.
That was hella fast.
I'm just too good.
โอเค let's go
Yo, wait up!
เราไปกับไอ้หัวเขียวนี่ต่อครับผมอ่าฮะไอ้นี่ไปไหน
Don't refuse me!
ไอ้นี่ไปไหน Border Paradise มันอยู่ที่ไหนวะ
Right here.
รู้สึกมันเป็นที่ที่กูไม่ได้ไปกูจำไม่ได้ละ
Okay, here we go.
เอาครับผมคราวนี้เราจะมาลองทางนี้กันบ้างนะครับผม เย้ เย้โอเคแล้ว ถึงคราวต้องเบรก
Go that way.
Yeah, yeah, we'll be right there.
Speedy โอ้เย่
I told you so.
ถึงเวลาลองไปต่อแล้วครับผมผู้โดยสารผู้โดยสารผู้โดยสารอยู่ไหนกันหมดเฮ้ย
Taxi?
อ้าวเจอแล้ว
Hey, hey!
Come on, you're in a hurry, right?
Watch it, fool!
มึงรีบใช่ไหมมึงรีบใช่ไหมรีบก็ กูจัดให้
Come on, let's
Okay, hang on.
ทำที่อะไรเอ้ยอย่ามาแคร์สิ
Let's go!
ไม่ทำไมกูไม่ แคร์นี่หว่าเอ้ย
Yeah, yeah, I got it.
ไม่เป็นไร อ่าฮะมองเอ็นเกตถึงยังวะ
Wow! Hey, watch it, you dummy!
อ๋อนี่ speedy อยู่ครับผมอ่าฮะ
Didn't expect to get here so
ถึงเร็วโคตร
Yes, the best.
เอาแล้วครับผมคราวนี้มาไปทางไหนไปไหน เฮีย
I get you there in no time.
You're that! Okay, move!
โอเค move
Okay, hang on.
Yeah!
yeah let's go โอ้ฮ่าฮ่า go this way
Go that way!
Yeah, yeah, I got it.
this way yeah yeah I got it ฮ่าฮ่า ถึงแล้วถึงแล้ว
Here.
Move it, move it!
โอเค
Serious speed!
I told you so.
เราไปทางไหนดีอย่างนี้แล้วกันเราขวาร้ายซ้ายดีครับเราไปทางขวาไปทางขวาผู้โดยสารผู้โดยสาร อ๋อไอ้นี่มา อ่าฮะเบรกครับผม
Come on, you're in a hurry, right?
You are in a hurry, right? Okay, let's go. ไปไปนี้ครับ ผม
Come on, let's move.
Okay, but don't freak out on me.
อ่าฮะเราต้องใหม่ครับผมเราจะไปทางนี้
Move it, move it.
Yeah, yeah, I got it.
Yeah, yeah, I got it.
Wow.
โอเค ลงทางนี้
Go.
Yeah, yeah, I know.
ไอ้ speedy อยู่ครับผม มันมาก มัน มาก
I told you so.
เราไปทางไหนต่อ มีใครขึ้นแท็กซี่ไหม เรา Crazy Taxi ครับผม อ่า เราต้องรับผู้โดยสารให้ได้มากที่สุด แล้วก็ปัญหาคือแม่งไม่มีผู้โดยสารเลย ไม่มีใครไม่มีใครจะขึ้นกับกูแล้วเหรอ เฮ้ย ฮัลโหล อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเฮ้าเฮียอย่าลักสิ เอ้ยเบรก Yo, come over here.
Yo, come over here.
Hey, park closer.
โอเคครับผม
Go to the hotel.
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ เอ็ด วินาทีสุดท้าย
Okay, here we go.
ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบหายแล้ว ไม่ทันแน่ ทันไหม ทันไหม
Go straight.
เราต้อง
Just shut up and let's roll.
แข่งกับเวลาครับตอนนี้ เฮ้ย อย่าตกสิ
What did you idiot?
เก้า แปด เจ็ด
Out.
หก ห้า
Go that way.
Yeah, yeah, I got it.
ถึง ถึงแน่แน่
<laughs> Oh, yes.
ถึงก่อนครับผม โอ้ เหลือหนึ่งนาที หนึ่งวินาทีครับผมหมดแล้วครับ
You're so fast.
ผม Time's up.
I'm just too good.
Oh yeah. อันนี้มันจริงๆครับผม
All right, it's time to check out how you did today.
Result เราก็ได้ สิบแปด customer อยู่ในระดับ
Now let's take a look.
rank S
A class S license.
ครับ ผม rank ดีสุดนะครับผม Game over.
Game over.
Oh yeah. ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ Crazy Taxi โหมดสิบนาที เกมนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับผม ส่งอย่างเดียว โอเค เอาอะไรดีอะอ่า โอเค ก็จบแล้วครับผม อันนี้ถ่ายมาขำๆผมอยากเล่นเกมเก่าๆกันบ้าง เล่นเกมใหม่ๆมันก็เบื่อ เล่นเกมใหม่มันก็ใหม่เกินไปกิน resource เยอะเกมนี้นะครับผมสบายสบายไปหาโหลดกันมาเล่น Crazy Taxi ภาคสามนะครับผม มันครับผม จบแล้วครับผม ไว้เจอกันใหม่สำหรับเกมอะไรดีก็ไม่รู้นะครับผม นายทันซ่าทีวีคนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ